สปป.ลาวส่งออกแรงงานไปเกาหลีใต้ หลังปัญหาเงินเฟ้อรุนแรง รายได้ไม่พอใช้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม Free Radio Asia รายงานว่า รัฐบาลลาวเตรียมส่งแรงงานประมาณ สองพัน คน ไปทำงานที่เกาหลีใต้ เพื่อแก้ไขปัญหาอัตราเงินเฟ้อ และการว่างงานในประเทศ เพราะมีเงินเดือนที่สูงเป็นพิเศษ หากเทียบกับการทำงานในประเทศลาว รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลลาวและเกาหลีใต้ทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าจะมีการส่งแรงงานจากลาว ปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน เพื่อรับการฝึกอบรมวิชาอาชีพ ด้านการเกษตรกร และการประมงจากเกาหลีใต้ โดยมีระยะเวลาการทำงานตามสัญญา สามถึงห้า ปี และแรงงานจะได้รับเงินเดือนอย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสอง บาทต่อเดือน ปรากฏการณ์นี้จึงทำให้ประชาชนหลายคนไม่ลังเลที่จะไปทำงานในเกาหลีใต้ อ้างอิงจากจำนวนผู้ลงทะเบียนในสำนักงานจัดหางานเกาหลีใต้ประจำลาว เพื่อสอบวัดระดับความรู้ภาษาเกาหลี ระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงปัจจุบันมีถึง สองพันสามร้อยสามสิบ ราย เพราะลาวกำลังประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง อัตราเงินเฟ้อติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ค่าเงินกีบลดลง และการคลังสาธารณะของประเทศกำลังย่ำแย่ เพราะภาวะเงินเฟ้อในลาว เงินจึงไม่พอเลี้ยงครอบครัวแน่ ชายนิรนามคนหนึ่งจากเมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ อธิบายกับ Free Radio Asia และเสริมว่าการทำงานในเกาหลีใต้หนึ่งวัน ได้รับค่าแรง ห้าสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เทียบเท่ากับค่าจ้างการทำงานในลาวหนึ่งเดือน ขณะที่แรงงานคนหนึ่งจากเมืองแก้วอุดม แขวงเวียงจันทน์เล่าว่า แรงงานลาวหลายคนนิยมมาทำงานในไทย แต่ก็ได้เงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งน้อยกว่าการทำงานในเกาหลีใต้มาก นอกจากนั้นรายงานของ Business Human Rights ยังเปิดเผยว่าแรงงานลาวในประเทศไทยต้องเผชิญกับการเอารัดเอาเปรียบ และตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมต่างๆ โดยมีคำบอกเล่าว่านายจ้างไทยบางคนให้เงินเดือนต่ำกว่ามาตรฐาน และขู่จะจับส่งให้ตำรวจหากร้องเรียนกับทางการ อย่างไรก็ตามการทำงานในเกาหลีใต้ไม่ได้ง่ายดังที่ใครคิด แม้ตามข้อตกลงจะระบุว่ากลุ่มแรงงานภาคการเกษตรที่ทำงานระยะเวลา ห้าถึงหก เดือน ไม่ต้องเรียนภาษาเกาหลี แต่ในสัญญาระยะยาวกำหนดเงื่อนไขว่าแรงงานต้องผ่านการสัมภาษณ์วีซ่าและมีความรู้ภาษาเกาหลีเบื้องต้น อีกทั้งยังมีสินทรัพย์เป็นหลักประกันสำหรับค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าวีซ่า ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าฝึกอบรม และจะมีการหักเงินเดือนในบัญชีแต่ละเดือน เพื่อชดเชย นั่นจึงทำให้หลายคนเกิดความกังวล โดยเฉพาะค่าครองชีพของเกาหลีใต้ที่กำลังสูงขึ้นในปัจจุบัน สถานการณ์ข้างต้นทำให้แรงงานนิรนามในเมืองแก้วอุดมเผยการตัดสินใจว่า เขาตั้งใจจะทำสัญญาระยะสั้นแค่ ห้าถึงหก เดือน เพื่อรอดูสถานการณ์บางอย่าง แต่ถ้าการทำงานทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เขาอาจจะทำสัญญาระยะยาวและเรียนภาษาเกาหลี ไม่ใช่แค่ลาว แรงงานจากประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เดินทางไปทำงานในเกาหลีใต้มากขึ้น สืบเนื่องจากการขาดแคลนแรงงานหนุ่มสาวในประเทศ ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้หันมาให้ความสนใจผู้คนจากภูมิภาคอาเซียน เพราะค่าแรงถูก แรงงานมีความสามารถหลากหลาย ในขณะที่มีประเด็นการเหยียดเชื้อชาติ และการใช้แรงงานผิดกฎหมายตามมาด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ มีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี สำบายดีเด้อ